ล่าสุดอีหยังเอกหลุดนี่ อีพ่ออีแม่เอ้ย คนน่ะ โอ้ยเนาะจะได้ละขอยางเขาก่อน ขอยางเจ้าของบ้านก่อน เอามามัดนะคะ มัดอันนี้นะ พรุ่งนี้จะเอาไปซ่อมก่อนนะคะ ซ่อมอีกแล้ว มาเอายางก่อนมาหาเจ้าของบ้านขอยางก่อน โอ้ย อันนี้ร้านบ้านน้องไผ่นะคะ เมื่อนะฮอดเฮือนอยู่นะ รถบ่ได้เป็นหยังแค่ว่าสายมันบ่ดีเฉยๆ มาแวะขอยางเขานะคะ แล้วก็มาอัปโหลดวิดีโอนะคะ โอ้ยตบผูอีกเลยพี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยังเนาะ เอ้ยสายนี่แม่ ตัดไปก่อน มืดยังซ่อมนี่มันหลุด นี่แต่แนว เห็นว่ากันก็ได้เนาะ ผูกจังได๋ละบาด ว้าย ผูกจังได๋วะ ผูกฟังนี่ละ โอ้ย โอ้นี่นี่มีมีมีที่ผูกอยู่ ผูกไว้ก่อน ไปผูกในนี่ละ มีแต่แนวเอ้ย เรียบร้อยนี่ ผูกนี่ สายนี่น่าจะต่อกับเอ่อ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ ตัวแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่ที่จ่ายจ่ายไฟนะคะไฟเลี้ยวไฟท้ายอะไรประมาณนี้เพราะว่าไฟเลี้ยวกับไฟท้ายนี่มันไม่ติดนะคะ เมื่อวานนี้เราก็พยายาม เอ้ยไม่ใช่ดิตอนเย็นนะคะสายอะไรกันแน่เนาะตกลงนี่ตัวนี้แหมมันขาดลงมานี่ นี่ ติดอยู่แต่ว่าไฟเลี้ยวดูไฟเลี้ยวก่อนนะ ไฟเลี้ยวติดไหม ไฟเลี้ยวไม่ติดนะคะถ้าไฟเลี้ยวมันจะดึงจากตัวนี้ ไปใส่ไฟเลี้ยวแบ่งกันมันจะจางไปเลยนะคะเดี๋ยวดูก่อนถ้าเราปิดไฟเลี้ยวปุ๊บใช่ไหม มันก็จะ ดีขึ้นนะ ถ้าเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้นะไฟเลี้ยวแบบนี้นะคะ มันเลี้ยวก็ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นนะคะไปเดินทางกลับบ้านก่อนนะคะ มืดค่ำแล้ว รถก็เสีย จอบแต่สิเสีย อันนั้นก็หลุดอันนี้ก็หายโอ้ยเนาะ อนาถาแท้ๆแต่ว่า นี่ดับหมดเลยคันนี้ดับหมดเลยไม่เห็นเลยบ้านนี้ไม่มีแล้ว ไม่เป็นไรนะคะ กลับบ้านเราดีกว่า มืดค่ำก็ไปนะคะ ชีวิตแต่ละมื้อแต่ละเดย์ อากาศก็หนาวเด้อพี่น้องเอ้ย หนาวก็อดเอา ตอนนี้ก็มีแต่ป้ายหาเสียงนะ แล้วก็เช้ามานี่ก็ได้ยินแต่เสียง หาเสียงนะคะ เบอร์นั่นเบอร์นี่เบอร์โน่นอุ้ยสารพัดนะคะตอนนี้ เป็นนาฬิกาปลุกเราได้เลยตอนนี้นะคะ ใครชอบพรรคไหน ชอบใครก็กาได้เลยนะคะ ตามใจได้เลยนะคะ อุ้ยหนาวริ้วเลยบาดนี้อีพีอีน้องเอ้ย อ๋อหนาวหนาวหนาว รักใครชอบใครเบอร์ไหนกาได้เลยทันที โอ้ย หนาว โอ้ย จอดใส่เสือพี่เสืออยู่นะ เสืออยู่ข้างหน้านะคะ อันนี้เพิ่งมาจากส่ง ข้าวคุณตาวิเชียรนะคะ เลยแวะไป เข้าไปในเอ่อ ตลาดนะคะ ไปหาซื้อนมกินนะคะ นมให้ตัวเองนะคะเนี่ยนมหน้ารถนะคะ นี่แต่ป้ายนะคะ โอ้ยหนาวหนาวพี่น้อง ปาดคันนี้รถจนเอียงไง อุ้ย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  หนาวจอดใส่เสื้อกันเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้มาดามโพกะขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ โอ้ย จบตรงไปหาเสียงกันหน้า หนาวหนาวหนาวแท้บ้านเฮา จอดก่อนนะคะ ใส่เสื้อก่อน ไม่ไหวนะคะ อุ้ยหมามันเห่า